Honda Mobilio เครื่อง 1.5V ปี 2015 เกียร์ออโต้ รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งดีแถมขับสนุกนั่งสบายอีกด้วย ใครหารถครอบครัวอยู่แนะนำคันนี้เลยค่ะ นี้จะได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมชุดแต่งทรงสปอร์ตสีดำตัดขอบสีแดงทำให้รถดูสวยสะดุดตามากยิ่งขึ้น คันนี้ใส่ล้อแม็กเดิมนะคะ จากศูนย์ Honda แต่ว่าได้ยางปี 2020 นะ ดอกยังเต็มอยู่เลยค่ะ ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ คันนี้ได้ฝาหน้าเดิมนะคะ ทางร้านตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ไม่เคยเจออุบัติเหตุชนหนักหรือน้ำท่วม และก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ คันนี้ได้เครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ รถขับดีขับสนุกไม่อืดแน่นอน รุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมาให้ด้วยนะคะ ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นหุ้มหนังสีดำตัดกับสีครีมภายในดูใหม่แล้วก็สวยสะอาดตาน่าใช้มากๆ คันนี้ใส่พรมปูพื้นเข้ารูปสีดำทั้งคันเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ ก็สวยใหม่แบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 156,000 นิดๆนะคะ แถมมีหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะคะ คันนี้จะได้กล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์หลังให้อีก 2 จุดนะคะ ด้านล่างจะเป็นแอร์แบบปรับมือหมุนแบบนี้นะคะ มีที่วางแก้วด้านหน้า 2 จุดค่ะ แล้วก็จะมี power outlet ค่ะ สามารถเสียบจุดบุหรี่แล้วก็ชาร์จแบตตรงนี้ได้เลย มีสายเสียบ USB ให้อีก 2 ที่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีรีโมทสามารถปรับวิทยุปรับหน้าจอได้ค่ะ คันนี้ก็จะมีสมุดคู่มือการใช้งานรถนะคะ แล้วก็ book service นะคะ มีมาให้ครบเลยนะ อันนี้ตรงส่วนของเบาะแถว 2 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถปรับพับได้นะ แล้วก็เบาะแถว 3 นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดครีมเหมือนกันนะคะ มีหุ้มมาทั้งคันเลย ท้ายรถของ Honda Mobilio คันนี้นะคะ ก็สวยเด่นแบบนี้เลยค่ะ มีชุดแต่งมาให้ครบเลย ตรงนี้จะมีสปอยเลอร์หลังค่ะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังตรงนี้นะคะ มีโลโก้ RS i-VTEC ให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 2 จุดนะคะ ด้านล่างก็จะมีชุดแต่งเป็นแบบทรงสปอร์ตนะคะ สวยๆ รอบคันเลย รถที่นั่ง 3 แถวนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ นั่งสบายแล้วก็ยังสามารถพับเบาะได้ทั้ง 2 แถวได้หลายระดับเลยค่ะ ที่นั่ง 3 แถวแบบนี้ไม่ต้องห่วงว่าคนข้างหลังจะร้อนนะคะ เพราะว่าคันนี้มีแอร์ข้างหลังมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ราคารถคันนี้นะคะขายอยู่แค่ 339,000 บาทเองนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,184 งวดค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ออกรถก่อนปีใหม่ ตอนนี้เรามีโปรนะคะ จัดหนักจัดเต็ม ฟรีค่าจัดโอน ฟรีประกันรถปีแรกนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรเลยค่ะ